สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่มาลงนะครับ สำหรับวันนี้จะพามาชมในส่วนของ Nissan TEANA นะครับ รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับ ตอนออกมาใหม่ๆนี่ก็น่าจะประมาณล้านต้นๆนะครับ สำหรับวันนี้เปิดมาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเจรจาต่อรองนะครับใครที่ชอบ ใครที่สนใจก็ลองโทรไปที่เจ้าของเลยนะครับ ข้อมูลดูที่ใต้คลิปนะครับ เอาเป็นว่ามาชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับคันนี้ ก็รถพร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอน รถอยู่กรุงเทพนะครับ มีอะไรที่เพิ่มเติมก็โทรหาเจ้าของได้เลยนะครับ ผมจะให้เบอร์ไว้ สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ก็สามารถจะเข้าหาความรู้ในส่วนของเทียน่าได้ที่เทียน่าคลับไทยแลนด์นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีทั้งข้อมูลของการซ่อมบำรุงดูแล อะไหล่ที่ไหนถูก ช่างที่ไหนเก่ง ช่างเฉพาะทางอยู่ตรงไหน เราสามารถเข้าไปเรียนรู้และศึกษาได้นะครับ เพื่อจะได้นำมาปรับใช้กับรถของเราได้อย่างสบายใจ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ และยังไม่มีรถที่ชอบ ก็ให้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ เล็งรถที่เราชอบนะครับ แล้วก็ศึกษาในรุ่นนั้นๆไปด้วยนะครับ เตรียมงบประมาณไว้ ศึกษาจากช่องนี้นั่นแหละครับ ช่องนี้คือช่องที่ราคาเรียกว่าราคาถูกที่สุดที่คัดมาจากตลาดแล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าพี่น้องสนใจก็ศึกษาไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้นะครับรถคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยอยู่ในสภาพแบบเดิมๆโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานเป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถดูรถได้ที่กรุงเทพนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ต้องโทรเจรจานะครับ รถคันนี้ก็อยู่ในระดับของความหรูหรานะครับ ช่วงล่างนิ่งๆแน่นๆนะครับ พอเซ็ตมาเพื่อผู้บริหารในยุคนั้นนะครับ เพราะว่ารถมันแพงครับ เอาง่ายๆ ตอนนี้มันเหลือก็แสนห้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเราไหวไหม ยังไม่ติดแก๊สนะครับ คันนี้ก็ถามว่ากินน้ำมันไหม ก็อยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าอยู่ในเมืองก็กินหน่อยครับ ถ้าวิ่งไกลๆยาวๆ มันก็ลอยๆ มันก็ไม่กินครับ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าเรามีความรู้อยากประหยัด ก็หาความรู้เรื่อง แอล พี จี ใส่เข้าไปครับ เพราะว่าเขาก็ติดกันเยอะแยะครับ คันนี้เป็นภายใน สีเบจนะครับ หรูหรามากๆนะครับ เป็นไฟฟ้าระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับ มีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังนะครับ มาด้วยความหรูหรา ข้างในนั่งสบายนะครับ สำหรับรถครอบครัวก็ดีนะครับ สามคน สี่คน ครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางใช้ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็มาดูนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็ภายในก็จะเป็นเบาะที่กว้างมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยจะรู้สึกว่านิ่งนะครับ สำหรับคันนี้อะไหล่และ เครื่องยนต์ก็ดูแลไม่ยากครับ หาง่ายซ่อมง่ายครับ อาจจะอยู่ในช่วงที่ เชียงกงก็มีศูนย์ก็มีในในเพจ Facebook ก็มีนะครับ ไม่ต้องกังวล ขอให้เราชอบเท่านั้นแหละครับ เพราะมีคนที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันก็ใช้กันเยอะครับ เอาไปใช้ในชีวิตปกติ แต่งสวยๆ งามๆ ก็มีเยอะเลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ เอกสารพร้อมโอนนะครับ โทรติดต่อที่เจ้าของได้เลย ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอบคุณครับ